มาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูรถโรงน้ำแข็งเนาะ อาพอดีเฮียเขาก็ซื้อขายอยู่กับผมเป็นประจำนะฮะ ทีนี้รถรถน้ำแข็งคันนี้นะครับเอ่อน็อตล้อขาดแล้วตกข้างทางมานะครับเดี๋ยวเรามาฟัง กันว่าเสียง จะเป็นยังไงมันจะติดได้ไหมนะครับตัวนี้เป็น Vigo สองจุดห้า นะครับเครื่องเป็น สอง เค ดี นะครับตัวนี้นะ สอง เค ดี ครับเดี๋ยวเรามาฟังกันว่า มันจะทำงานได้ไหมมันจะติดเครื่องได้ไหมตอนนี้กำลังให้ช่างทอนมันก็น่าจะ ติดได้แหละครับแต่เกจเครื่องจะเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เพราะว่าถ้าติดไม่ได้มันไม่สามารถพาตัวเองไปตกถนนได้เนาะ <laughs> มาดูมาดูตู้ครับ โอ้ ช่างชาติถามว่าอะไรนะ ไอ้ชาติถามว่ายังก่อตายบ่วะที่ <laughs> ตายจังไหนรถเขาเปียตกถนนน้อยเดียวนึง <laughs> เอาดู พอเขามาแนวอยู่แนวกินเต็มรถอยู่เห็นบน อ้าวดูครับ <laughs> เอาเสียงตัดอะไรช่างบางตัดอะไรเอาดูตู้ครับ คือตกลงด้านข้างแล้วตู้มันฉีกหมดเลยพังหมดเลยนะครับเนี่ยนี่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 น็อตเพลาข้างเห็นไหม เนี่ยครับน็อตเพลาข้างมันขาดนะครับน็อตไปสิครับน็อตล้อน็อตล้อขาดนะครับพอน็อตล้อขาดก็ตกเลยนะครับแล้วทีนี้เราก็จะมา จัดการรื้อรื้อตู้เศษเหล็กนะครับแล้วก็เครื่องก็ตัดลงขายสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่กำลังมองหานะครับเครื่อง สอง เค ดี ตัวนี้เดี๋ยวผมดูเกจก่อนกำลังให้ช่างทอน ช่างทอนมันมันพลิกตะแคงเหรอ ตะแคงตกถนนแล้วก็ น้ำมันเครื่องมันไหลออก เราจะมาเติมน้ำมันเครื่องแล้วก็ลองสตาร์ทเครื่องดูว่าจะเป็นเสียงยังไงนะครับ อ่าดูช่างทอนจะเติมน้ำมันเครื่องแล้วอ่ะมาครับ เนี่ยครับ อาจจะเป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับไม่ใช่น้ำมันเครื่องใหม่นะ เดี๋ยวผมเข้าร่มก่อนร้อน ฟับนี่ครับ การทำงานในแต่ละวันนะครับตู้ก็จะรื้อเป็นเศษนะครับตู้รื้อเป็นเศษซากนะครับส่วนตัวรถก็จะตัดนะครับสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราเครื่องตัวนี้มีใบคุมเครื่องนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ร้อน มาดูภายในกันครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะมา ดูครับ เบาะ นี่ ตัว J นะตัวนี้ มืดเลยลืมกด เนี่ยครับคอนโซลคอนโซลถือว่าใช้ได้ครับเอาไว้ถอดขายเนาะก็จะถอดนั่นถอดนี่ขายไปสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ต้องการนะครับ คนขับไม่เป็นอะไรเลยนะครับเพราะว่ารถมันตะแคงข้างเฉยๆนะครับไม่เป็นอะไรนะไม่มีปัญหาอะไร เติมระเบิดช่างทอน เดี๋ยวต่อแบตเตอรี่ดูสภาพเครื่องครับมา เนี่ยครับสภาพเครื่องครับ สอง เค ดี Turbo นะครับตัวนี้เครื่อง Vigo ตัว J ตัวแรกเดี๋ยวรอน้ำมัน รอน้ำมันก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ยครับ เอ่อฝั่งนี้ประตูสวยกระจกสวยนะครับ ได้ชุดกล่องฟิวกล่องไฟครับเดี๋ยวผมจะดูให้เขารื้อตู้รื้อตู้ออกเสร็จหมดก่อนแล้วก็เครื่องผมจะติดไว้กับรถแบบนี้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่มาซื้อนะครับมามาอยากได้เครื่องก็เดี๋ยวมาถอดกับรถอย่างนี้เลยเพราะว่าถ้าถ้าตัดออกแล้วชุดไฟมันจะหายใช่ไหมช่างชาติ ถ้าตัดออกชุดไฟหายแน่ <laughs> ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนบ้างนะครับมันจะแยกกันอยู่นะครับ เอานี่มา ดูถอดกันไปช่างชาติต่อแบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวให้เขาต่อแบตเตอรี่เสร็จก่อนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน ส่วนมากก็ เครื่องไม่รู้ว่าจะจะดีขนาดไหนนะติดได้ก็โอเคแล้วล่ะครับนะครับเดี๋ยวขายราคามิตรภาพเดี๋ยวขายราคาถูกๆให้นะครับ อ่า ดูครับนี่ ก็จะเริ่มทำการรื้อครับ เก็บนั่นเก็บนี่ลงเป็นโฟม ออกทิ้งครับนี่เห็นไหม ทีมงานเราก็จะรื้อออกนี่ มันก็จะลงแห้งเติมแล้ว คือน้ำแข็งเต็มตู้อะ ลงแล้วมันก็พลิกมากลับมากระแทก ก็จะรื้อเป็นเศษซากสแตนเลสนะครับ แยกเอาไว้ในห้องนะฮะ แหนบโอ้แหนบสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราต้องการแหนบนะมามา มาถูกๆครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ มาดู เฟืองท้ายก็ยังได้อยู่นะครับเกียร์นะครับมามามา มาคุยกันชอบชิ้นไหนทักหาผมโทรหาผม นี่ช่างชาติต่อแบตเตอรี่แล้วครับ อ่ะ นะครับ ต่อละ ต่อระบบไฟแล้วครับ อ่ะมาดูมาดูมาดู มาดูว่าจะเป็นอย่างไร ไฟคือบ่เขา
ฮะ เอาวะ เอาวะ เดี๋ยวเราขาดใส่ผัวลองมึงมันก็แปดอยู่บางขาผัวมัน
อ่ะดู
เอาไป
ไฟไม่เข้าครับ
มีสีป่ะ เอาวะ อ่าอ่า
เออ
คุณต้องเขาขั้วให้มันบ่มีแบต
แบตบ่แห้งเอา
เอา
<laughs> แต่ดังอยู่
ได้ป่ะ
เอาอ่ะ
เป็นนั่งหนักเดี๋ยว้
โอ แบต
เป็นหนักแต่
แบตไม่มี
ฮะ
แบตลูกเบลเลอร์ไม่มีไฟโว้ย เอาไปเปลี่ยนแบตมา
กูไม่ได้ อ่า
<laughs>
แบตรถบัสอะไรนี่
มันก็ใส่ไปน้ำเนาะหาว่า
แบตมันนั่น
แบตไม่มีครับปัญหาใหญ่ของทางร้านผมครับแบตเตอรี่ <laughs> เอามาถอดอยู่คันนี้ไปใส่ครับเอามาลองดู <laughs> เป่ากล่องมันจะเกี่ยวเหรอท่อนคันนี้ ถอดเป่าเนี่ยเล่นตน มีแต่ใส่ขากลายเล่นตนรถเว้ย ถอดไปเป่ากล่องน้ำเด้อ ใช้จริงๆนะคันนี้ผมก็ไปเอ่อเหมา เหมาโรงโรงงานมาแล้วก็ได้มาก็มาใช้ครับ ส่วนมากไม่ค่อยได้นี่ครับ มีแต่รถที่ไปประมูลมาบ้างเหมามาบ้างที่ผมมาใช้งาน นี่ช่างชาติครับก็รถที่ผมประมูลมา ช่างชาติก็เอามาใช้ครับเนี่ย สวยๆแจ่มๆนะครับ อ่า นี่ครับบรรยากาศ อยู่แบบพี่แบบน้องครับอยู่กันแบบสบายๆ ห่วยห่วยห่วยไอพี่ระวังเด้อ ระวังแน่ละขึ้นไปสูงข้างหลาย <laughs> โอ้ย บอกโฟกลิฟเนี่ยขึ้นไปเทียบไอพี่ ฮะ อ๋อยกลงซื่อๆอ๋อจะเอาถอดหมวกมันออกบ่ เออเอา อืม อ่ะเดี๋ยวรอเขาเปลี่ยนแบตแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเมื่อกี้ผมไปซื้อรถนะครับผมไปซื้อรถแล้วผมเพิ่งกลับเข้ามาช่างทอนยกตู้ออกแล้วใช่ไหม นู่นนู่นนู่นตู้ เอ้ย นู่นครับเขาลื้ออยู่นู่นครับตู้อ่ะเอามามามา ช่างทอนบอกว่าเครื่องติดแล้วนะครับชัดซีมาดูชัดซีกันนะครับชัดซีสวยนะครับสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่ ที่จะอยากได้อะไรหรือว่าจะยกทั้งคันเลยก็ได้นะคันนี้นะชัดซีสวยนะชัดซีสวยมีเล่มเอกสารชุดโอนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเฟืองทงเฟืองท้ายก็เป็นตัวนี้เป็นตัว J นะครับ นี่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 เอามาดูมาดูมาดู เออ
อะไร
ช่างทอนบอกว่าเครื่องติดแล้วครับ
นี่ย
เครื่องมันดันมันไอ้บ่ทอนเครื่องดีบ่
ดับบอบอครับบอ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 ดันบ่ไอเด้
บ่ดันบ่ไอ้มันบ่
แต่นี่คราบน้ำมันเครื่องที่มัน
ทำอะไรมั่งเนี่ย
ถอด หัวเผา
ไล่
ไล่น้ำมันเครื่อง ล้างหัวลูกสูบ
น้ำมันเครื่อง โอ้ที่รถมันตะแคง
เนี่ย
อ๋อ อ่าโอเค
เอาพอ
เอามามามาฟังครับมาฟังมาฟัง เอาฟังเสียงดิ ช่างวีมาฟังเสียงหน่อย จะนิ่มไหม ได้แล้วเอาเลย เอาดังดีตัวละท่อน
ระวังควันจะเยอะหน่อย
ฮะ
ควันยังมีควันเยอะอยู่เลย
ควันอยู่ไหน ค่อยเสียบ่ อ๋อนี่ครับมาดูมาดูมาดู เพราะว่ามัน กำลังไล่ไล่ระบบ นะครับไล่ระบบเผาไหม้ออกเริ่มหมดแล้ว เริ่มจะหมดแล้ว อ่ะดูดูดูมาดูเครื่องครับ อ่าติดนิ่มๆครับ ก็รถมันเขาใช้งานอยู่เนาะเขาใช้งานแล้วมันเกิดอุบัติเหตุตะแคงข้างนะครับตะแคงข้างแล้วผมเอามาแล้วก็ เอฟ ซี เราพี่น้องเราอยากได้เครื่องเขาโทรหาผมนะครับอยากได้เครื่องพร้อมเกียร์ชุดสายไฟก็โทรหาผมได้หรือว่าอยากได้ทั้งคันไปจัดการ เองก็ได้เหมือนกันนะครับ ช่างทอน ดึงเข็มวัดน้ำมันดูหน่อย ถือว่าใช้ได้อยู่ มีไอระบายหน่อยนะครับ มีไอระบายหน่อย แต่ก็เรื่องธรรมดาครับ ก็พอใช้ เป็นเครื่องพอใช้ได้ ราคาไม่แพงนะครับ เอาโอเค เอ่อ ลองเร่งนี่ ช่างวีเร่งหน่อย นะ อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวยกออกไปเก็บนะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อนนะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดออก แล้วยกออกไปเก็บ เอ้า โอเคครับ เรียบร้อยครับ เนี่ย ดูดิ รอยตะแคงข้างมา ชัดซีสวยนะ เอ้า โอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูกนะ ถูกจริงการันตีจากผม วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ กาฬสินธุ์ ชื่อนี้ก็การันตีความถูก การันตีความมันเหมือนเดิม อ่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ